โกโก้นะคะ โกโก้เหรอลูก เอาขึ้นมาตั้งอีกไห ตั้งอีกไห เออ ไม่เท ถ้ามันเหม็นจะไปเทข้างนอก มันเหม็นไม่เทข้างนอก เทตามท่อระบาย เอามาตั้งไว้ก่อนนี่ เห็นไหม ตัวนั้นเหม็นไหมเนี่ยลูก เอามาสิ เขาเรียกว่า <coughs> อีสานเรียกว่าไหปลาแดกนะคะ โกโก้รู้ไหมนี่ไหปลาแดก เออ นี่เขาเรียกว่า ถ้าภาษาอีสานเขาเรียกว่าไหปลาแดก ถ้าภาษาภาคกลางเขาจะเรียกว่าไหปลาร้า เข้าใจไหมลูก เนี่ยไหปลาร้านี่มันก็จะ เวลาที่มีปลา แม่ทำปลาร้าเก่งมาก เพราะว่าแม่เป็นคนอีสานโดยกำเนิด แม่จะเป็นคนที่ทำปลาร้าเก่งมาก แล้วก็จะเอาไว้ในไหลักษณะนี้ เอาไว้ในไหนี้ ไหนี้ อย่างเงี้ยลูก เออ นะ ทีนี้นี่ คุณครูก็จะใช้ไหนี่ในการประดับประดาดอกไม้ ก็เลยให้โกโก้ล้าง โกโก้ก็ไม่ต้องใช้มือเข้าไปคนลูก เอาแปรงล้างห้องน้ำน่ะมาคน เข้าใจหรือยัง ล้างเอาแฟบใส่ เอาผงซักฟอกใส่ แล้วก็เอาแปรงล้างห้องน้ำ สองอันนี่โกโก้ล้างแล้วเหรอ
บ่ได้ใส่มือครับ ใส่อันน้ำฉีดใส่ครับ
เออ นี่แม่ ตัวเองจะต้องไม่ได้ใช้มือลงไปคน นึกว่าใช้มือลงไปคนมันจะเหม็น เข้าใจไหม
เอาน้ำฉีดใส่
เออ มันจะต้องรู้จักวิธีการล้าง เอาน้ำฉีดใส่แล้วก็เอาแฟบลงไป แล้วก็คน คน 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 เข้าใจไหมลูก เอาแปรงล้างห้องน้ำไปยืมกับนักการภารโรงมาก็ได้ จิตอาสาค่ะ แม้กระทั่งล้างไหปลาร้านี่ ก็ต้องเป็นโกโก้นะคะ โกโก้ชอบจิตอาสา คนดีค่ะ คนดี คนดีที่สุด แม่รักมากเลยเด้นี่ ไม่ใช่ไม่รักเด้นี่ เออ เรื่องแบบนี้นะ คนอื่นวิ่งหนี แต่โกโก้ก็อาสาที่จะทำ เด็กดีนะคะนี่ เด็กดี น่ารักมาก ไหว้สวยๆ สิลูก ไหว้สวยๆ สิครับ เออ ที่แม่สอน